สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือปกดำ เชื่อว่าห้องพยาบาลคงเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่ทว่าห้องพยาบาลที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นั้น เชื่อได้เลยว่ามันจะต้องต่างจากห้องพยาบาลที่คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านรู้จักอย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชม รับฟังได้เลยค่ะป๋องยืนชักสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเขาถูกเรียกเข้าห้องปกครอง เรื่องที่เกิดขึ้นในคราวนี้ มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย มันเป็นเพราะเขาถูกหาเรื่องก่อนต่างหาก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ตัวเขาและคู่กรณีก็ต้องรับบทลงโทษร่วมกัน นั่นก็คือการทำความสะอาดโรงยิมในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน แต่มีหรือที่ป๋องจะยอมรับบทลงโทษ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำความผิดอะไร มันยากสำหรับเขาที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ใหม่ๆ เขายังเข้ากับพวกเพื่อนๆได้ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าเพิ่งจะย้ายเข้ามาเรียนในช่วงกลางเทอม ตัวของป๋องจึงตกเป็นหัวข้อสนทนาอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีข่าวลือแปลกๆ ว่าสาเหตุที่เขาต้องย้ายเข้ามาเรียนในช่วงกลางเทอม ก็เป็นเพราะไปก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนที่โรงเรียนเก่า จนคู่กรณีบาดเจ็บสาหัส ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ทำให้ในสายตาของเพื่อนร่วมห้อง ป๋องจึงกลายเป็นตัวอันตราย ไม่ว่าใครก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ป๋องเท่าไหร่นัก ทำให้เขาไม่มีเพื่อนเลยสักคน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ตัวของป๋องก็ไม่ได้สนใจ แต่ทว่าพอถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ มันก็ทำให้เขาหงุดหงิด จนเผลอลงไม้ลงมือกับเพื่อนร่วมชั้นซะได้ ป๋องตั้งใจจะโดดเรียนในคาบบ่าย เขาเดินเตะๆไปเรื่อยๆ จนได้พบกับห้องพยาบาลที่อยู่ตรงชั้นสี่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปดู ก็พบว่าอาจารย์ประจำห้องพยาบาลนั้นไม่อยู่ ป๋องเดินสำรวจภายในห้องพยาบาล จนได้พบกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่แปะอยู่บนผนัง บนกระดาษแผ่นนั้นมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า กฎการใช้ห้องพยาบาลที่ตึกเก่าบรรณสอน โปรดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ข้อที่หนึ่ง กรุณางดใช้ห้องพยาบาลหลังช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ในช่วงเวลาดังกล่าว สถานที่แห่งนี้ไม่ควรจะมีใครเข้ามาทั้งสิ้น หากเข้ามาใช้งานในห้องพยาบาลแห่งนี้ โปรดกลับออกไปก่อนถึงเวลาที่กำหนดด้วย ข้อที่สอง สำลี ผ้าก๊อซ หรืออะไรก็ตามที่เปื้อนเลือด ห้ามนำมันไปทิ้งลงในถังขยะที่อยู่ภายในห้องพยาบาลอย่างเด็ดขาด กรุณานำมันออกไปทิ้งทางด้านนอก และต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกชิ้น หลังใช้งานเสร็จแล้วด้วย ข้อที่สาม เตียงที่อยู่ทางด้านในสุด ห้ามเข้าไปนอนอย่างเด็ดขาด หากระหว่างที่เข้ามาใช้ห้องพยาบาล ได้ยินเสียงที่ดังออกมาจากทางใต้เตียง ห้ามก้มลงไปมองในทุกกรณี ทางที่ดีควรจะรีบกลับออกไปจากห้องพยาบาลให้เร็วที่สุดเมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้น ข้อที่สี่ หากระหว่างที่นอนอยู่บนเตียง ได้พบเห็นเด็กสาวที่ผูกโบสีดำ เดินเข้ามายืนมองอยู่ที่ปลายเตียง ห้ามสบตากับเธอให้แกล้งหลับไปซะ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ห้ามลืมตาขึ้นมามองอย่างเด็ดขาด ข้อที่ห้า ห้ามใช้ห้องพยาบาลแห่งนี้ในวันที่เก้า วันที่สิบแปด และวันที่ยี่สิบเจ็ด ของทุกๆเดือน หากมีความจำเป็นต้องเข้ามาใช้งานที่ห้องพยาบาลแห่งนี้ในวันดังกล่าวจริงๆ แนะนำว่าให้พาคนอื่นมาด้วย และห้ามอยู่ภายในห้องพยาบาลนี้เกินหนึ่งชั่วโมงเป็นอันขาด ข้อที่หก หากเปิดประตูห้องพยาบาลแล้ว พบว่ามีเด็กสาวยืนหันหลังให้กับคุณอยู่ภายในห้อง ขอแนะนำให้คุณกล่าวขอโทษและรีบออกจากห้องพยาบาลให้เร็วที่สุด วิ่งให้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เชื่อเถอะ คุณไม่อยากถูกเธอจับตัวได้หรอก สอง ไล่สายตาลงไปก็พบกับกฎอีกสองสามข้อ เขาขี้เกียจจะอ่านและคิดว่ามันไร้สาระเอามากๆ นี่มันห้องพยาบาลนะ ไม่ใช่สถานที่ล่าท้าผี จะมีกฎบ้าๆพวกนี้เอาไว้ทำไม ป๋องเดินไปล้มตัวลงนอนที่เตียงทางด้านในสุด โดยไม่ลืมลูดผ้าม่านกั้นปิดเอาไว้ด้วย แต่ทว่าหลังจากที่เขาล้มตัวลงนอนไปได้สักพัก ป๋องก็ได้ยินเสียงกระแอมไอจากคนที่นอนอยู่ตรงเตียงข้างๆ ดังแทรกขึ้นมา ไง นายแอบเข้ามานอนเหมือนกันเหรอ เสียงนั้นร้องขึ้น ทำเอาป๋องได้แต่นิ่งเงียบ เขาไม่คิดว่าจะมีคนที่คิดแบบเดียวกันกับเขาด้วย อีกอย่างในตอนที่เขาเข้ามาภายในห้องพยาบาลแห่งนี้ เขาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีคนอื่นอยู่เลย นอกจากตัวของเขา เมื่อเสียงนั้นเห็นว่าป๋องยังคงเงียบ จึงได้พูดออกมาอีกครั้ง ไม่ต้องห่วงนะ อาจารย์ยังไม่กลับมาหรอก นายจะนอนอยู่ที่นี่จนถึงเย็นเลยก็ได้ ประโยคนั้นทำเอาป๋องรู้สึกแปลกๆ เขาจึงตัดสินใจร้องถามกลับไป ทำไมถึงรู้ว่าอาจารย์จะไม่กลับมา เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นแทนการตอบคำถามนั้นทำเอาป๋องหางคิ้วกระตุก เขาลุกขึ้นนั่ง พลางเอื้อมมือไปจับที่ผ้าม่านกั้น ในตอนนี้เขาชักอยากจะเห็นหน้าคู่สนทนาของเขาเสียหน่อย อาจารย์กลับบ้านไปแล้วน่ะ เห็นว่ามีธุระด่วน เราเลยแอบเข้ามานอนได้ไง ป๋องปล่อยมือออกจากผ้าม่านกั้น เขาพอจะมองเห็นร่างเงาลางๆของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งพูดคุยกับเขาอยู่ งั้นก็ดี ป๋องล้มตัวลงนอนอีกครั้ง เขาค่อยๆหลับตาลง แต่ทว่าเด็กหนุ่มคนที่นอนอยู่ตรงเตียงข้างๆ กลับชวนเขาพูดคุยต่อซะอย่างนั้น นายเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องพยาบาลนี้หรือเปล่า ไร้สาระ หุบปากซะ ฉันจะนอน ป๋องตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ เขาได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กหนุ่มคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่สนใจในสิ่งที่ป๋องพูดเลยแม้แต่น้อย ป๋องหันไปมองก็พบกับร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่บนเตียง แม้จะมีผ้าม่านกั้นเอาไว้ แต่เขาก็พอจะมองเห็นได้ลางๆ ไอ้หมอนี่คงจะหาเรื่องมาอำเขาเล่นแน่ๆ ถึงเขาจะเป็นเด็กใหม่ก็เถอะ แต่ไอ้เรื่องเล่าในโรงเรียนแบบนี้ มันก็เป็นแค่เรื่องไร้สาระ คิดจะมาพูดให้เขากลัวหรือไง ผีมันมีจริงซะที่ไหน ขอคิดก่อนนะ เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับห้องพยาบาล อืม ฉันบอกว่าให้หุบปากไง ปองพูดออกมาเป็นจังหวะเดียวกับที่เด็กหนุ่มคนนั้นพูดขึ้นมาพอดี ห้องพยาบาลที่อยู่ตรงชั้นสี่ของตึกเก่าบรรณสร มีเรื่องเล่าอยู่ว่าเป็นที่อยู่ของวิญญาณร้าย ไม่ว่าใครก็ตามที่หลงเข้าไป จะไม่มีโอกาสได้กลับออกไป ป๋องถอนหายใจออกมาเบาๆ เขาไม่อยากจะโดนทัณฑ์บนเพิ่ม หากเผลอไปต่อยตีกับใครเขาอีก เขาอาจจะโดนเชิญผู้ปกครอง ป๋องจึงได้แต่นอนฟังสิ่งที่เด็กหนุ่มคนนั้นพูดออกมาอย่างเงียบๆ ก่อนหน้านี้เคยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งแอบเข้ามางีบในห้องพยาบาล เขาคิดว่าจะได้นอนพักแบบสบายๆในห้องที่มีแอร์เย็นเฉียบ แต่ทว่าพอเขารู้สึกตัวอีกที กลับพบว่าตัวของเขานั้นไม่สามารถขยับได้เลย เมื่อมองไปที่ปลายเตียง เขาก็ได้พบกับใบหน้าของเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่น่ากลัว เด็กสาวคนนั้นเสยะยิ้มออกมาทำให้เด็กหนุ่มได้เห็นฟันที่แหลมคมหลายสิบซี่ที่อัดแน่นอยู่ภายในปากของเธอ จะหยุดพูดได้หรือยัง ปองพูดออกมาพลางจ้องไปที่ร่างของเด็กหนุ่มคนนั้น เมื่อได้ยินในสิ่งที่ปองพูด เด็กหนุ่มคนนั้นก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะที่ฟังดูน่าขนลุกทำเอาป๋องรู้สึกแปลกๆ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ นี่นายไม่เชื่อที่ฉันพูดอย่างนั้นเหรอ ก็เออสิวะ ปองคิดในใจ เขาพลิกตัวนอนหันหลังให้กับเด็กหนุ่มคนนั้น ก่อนที่เขาจะเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ปองมารู้สึกตัวอีกที ก็เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ของตัวเองดังขึ้น เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามีสายเรียกเข้าจากพ่อของเขาไม่ต่ำกว่าสิบสาย ปองรีบกดรับโทรศัพท์ ก่อนจะโดนคุณพ่อของเขาต่อว่าเสียยกใหญ่ เขารีบแก้ตัวไปว่าต้องอยู่ทำความสะอาดโรงยิม เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะรีบกลับบ้าน นั่นจึงทำให้พ่อของเขาเริ่มจะเย็นลงได้บ้าง เมื่อวางสายไป ปองก็กวาดสายตามองไปรอบๆห้องพยาบาล เขาเหลือบมองนาฬิกาบนผนัง ก็พบว่ามันเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที นี่มันก็เย็นมากแล้วจริงๆ เขาควรจะรีบกลับบ้านได้แล้ว ปองทำท่าจะลุกออกจากเตียง แต่ทว่าเสียงไอที่ดังขึ้นทำให้ป๋องรู้ได้ว่าภายในห้องพยาบาลนี้ยังมีคนอื่นอยู่ด้วยนอกจากตัวของเขา นายยังไม่กลับบ้านหรือไง ปองร้องถามขณะที่มองไปยังเตียงข้างๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น ก่อนที่เจ้าของเสียงไอจะพูดขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ฉันเตือนนายแล้วแท้ๆ หา ปองลากเสียงยาวๆ พลางทำท่าจะลุกไปดึงผ้าม่านกั้นให้เปิดออก แต่ทว่าคนที่อยู่อีกฝั่งของผ้าม่านก็พูดขัดขึ้นมาเสียก่อน อย่าเปิดผ้าม่านนี่จะดีกว่า รีบออกไปจากที่นี่ซะ นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ปองรู้สึกหงุดหงิดนิดๆ เขาดึงผ้าม่านให้เปิดออก แล้วก็ต้องนิ่งค้างไป เมื่อพบว่าบนเตียงนั้นมันว่างเปล่า เขาได้แต่ยืนตัวแข็งค้างอยู่แบบนั้น จนกระทั่งได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้น น่าเสียดาย ป๋องพยายามมองหาต้นตอของเสียง แต่เขาก็ไม่พบเห็นวี่แววของใครเลย ในตอนนั้นเอง เสียงของนาฬิกาตั้งโต๊ะก็ดังขึ้นมา ป๋องหันไปมองก็พบว่าในตอนนี้มันเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที ป๋องรู้สึกได้ว่าบรรยากาศภายในห้องพยาบาลมันเปลี่ยนไป ราวกับว่ามีสายตาของผู้คนมากมายกำลังจับจ้องมาที่ตัวของเขา ป๋องเผลอก้าวถอยหลังจนร่างของเขาชนเข้ากับเตียงที่อยู่ทางด้านหลัง ในตอนนั้นเอง ป๋องก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากทางใต้เตียง เขาก้มลงไปมองก็ต้องตกใจจนตัวแข็งค้างไป เมื่อพบกับสายตาหลายสิบคู่ที่กำลังจ้องมองมาที่เขา มันเห็นเราแล้ว จับตัวมันไว้ อย่าให้มันกลับออกไปได้ จับตัวมันไว้ รีบจับมันไว้ เสียงมากมายดังก้องอยู่ภายในหัวของป๋อง เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ป๋องพยายามคลานหนีออกมาจากตรงนั้น ด้วยความหวาดกลัว แต่ทว่าข้อเท้าของเขากลับถูกมือของใครบางคนจับยึดเอาไว้แน่น อย่าให้มันหนีไปได้ ป๋องกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร แต่สิ่งนี้มันต้องไม่ใช่คนแน่ๆ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ป๋องพยายามร้องขอความช่วยเหลือ เขาร้องตะโกนแหกปากออกมาจนสุดเสียง ในตอนนั้นเอง ป๋องก็ได้ยินเสียงของเด็กหนุ่มคนหนึ่งดังแทรกขึ้นมา ทั้งๆที่ฉันเตือนนายแล้วแท้ๆ ป๋องกรีดร้องออกมา ภาพที่เห็นคือใบหน้าของผู้คนมากมายที่กำลังจ้องมองมาที่เขาเป็นสายตาเดียวกัน มือที่ขาวซีดโผล่ออกมาจากใต้เตียง ฉุดร่างของป๋องเอาไว้ เสียงกรีดร้องของป๋องดังก้องไปทั่วห้องพยาบาล แต่แล้วจู่ๆทุกๆอย่างก็เงียบหายไป ทั้งใบหน้าของผู้คน ทั้งมือที่ขาวซีดเหล่านั้น อยู่ๆมันก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ป๋องรีบคลานออกมาจากใต้เตียง เขารีบวิ่งไปตรงประตูห้องพยาบาล แต่ทว่าเมื่อมือของเขาสัมผัสเข้ากับลูกบิดประตู ป๋องก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้จากทางด้านหลังของเขาดังขึ้น ตอนนี้ป๋องไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง ในตอนนั้นเอง เสียงหัวเราะของเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็ดังขึ้น ก่อนที่เขาจะเริ่มพูดออกมา ข้อที่เก้า โปรดระวังเอาไว้ให้ดี หากถูกพวกมันเจอตัวเข้าแล้ว เราขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะคุณจะไม่มีวันได้กลับออกไป นายควรจะอ่านกฎให้ครบทุกข้อนะ สิ้นเสียงของเด็กหนุ่มคนนั้น ปองก็กรีดร้องออกมาอีกครั้ง เสียงร้องของปองเงียบหายไปในเวลาไม่นาน หลังจากวันนั้น ปองก็ไม่มาเรียนอีกเลย ไม่มีใครพบเจอกับเขา หลายคนคิดว่าเขาย้ายโรงเรียนไปแล้ว และหลังจากวันนั้น เรื่องเล่าของห้องพยาบาลตรงชั้นสี่ที่ตึกเก่าบรรณสอนก็ถูกยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง เพราะมีคนได้ยินเสียงของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือดังออกมา แต่ทว่าพอเปิดประตูเข้าไปภายในห้องพยาบาล ก็พบเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นเรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ สำหรับในวันนี้คงต้องบอกลากันแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ